อนาคามีกลับมาเกิดอย่างเงี้ยมึงบ้าไว้เปล่า ตรงตัวเลยอนาคามีแปลว่าไม่กลับมา ไม่กลับมาเกิดมึงจะมาเกิดได้ยังไง <laughs> เห็นไหม มันขัดแย้งกันในตัวมันยังไปเชื่อได้อะคนเราจริงไหมล่ะ กรรมเนี่ยใครทำใครรับไม่ใช่เหรอ ใครจะมาให้พรมึงได้เอา จริงไหม ใครจะมาดลบันดาลให้พรมึงได้เหมือนพระให้พรอย่างเงี้ย เขาทาน101ขอให้มึงรวย100 ล้านเนี่ยมันเป็นไปได้เหรอ ฮะพระพุทธเจ้าก็พูดเหตุปัจจโย ทุกอย่างเกิดจากเหตุจริงไหมล่ะเหตุเป็นปัจจัยอ่ะ อุปนิสัยปัจจโย เห็นไหมอันนี้มันมีเหตุมีผล จริงไหม เหมือนพญานาคอย่างเงี้ยอยู่ชั้นจาตุมน่ะ ฮะ มันก็เป็นเดรัจฉานกึ่งสัตว์กึ่งเทวดาแล้วมันจะมาช่วยอะไรเราได้ จริงไหม มีแต่มาดนั่นน่ะฮะ โวหารนี่โอ้โหยังพระอรหันต์น้อย ฮะพูดมีฤทธิ์มีเดชอย่างนั้นอย่างนี้มึงเพ่งมาหากูดิมาใครมีฤทธิ์พลังจิตเยอะๆนี่เพ่งมาหากูเนี่ยกูพูดออกทีวีเลยเนี่ยมา เพ่งมา ใครมีฌานสมาบัติมาเพ่งมาเนี่ยเพ่งมาหาพระองค์เนี้ย ฮะ เพราะมันไม่รู้มันก็กลัวสิ เทวทัตจะยิ่งเก่งยังทำอะไรไม่ได้ยังเอาตัวลงนรกไม่พ้นออกจากนรกไม่ได้เลยไอ้เรื่องฌานสมาบัติ8เนี่ย กูจะบอกให้ สติปัญญาต่างหากที่ทำให้พ้นทุกข์ จะบอกให้ฌานเป็นสิ่งที่ประกอบเฉยๆสมถะและวิปัสสนามันมีอยู่แต่ไม่ได้ใช้อาศัยไปมาทำให้บริสุทธิ์ได้หรอก คนจะบริสุทธิ์เนี่ยด้วยสติปัญญา เห็นไหมพระพุทธเจ้าก็บอกสัตว์จะบริสุทธิ์ด้วยสติปัญญา จริงไหม จำไว้ไม่ใช่เพ่งฌานเชื่อมจิต เชื่อมได้แต่กล้วยกับเหล็กนั่นแหละกูบอก ฮะ มาเชื่อมกูเนี่ย แหม ถ้าพระพุทธเจ้าเชื่อมได้พระองค์ยิ่งมีเมตตากูว่าเชื่อมท่านเชื่อมให้หมดเป็นพระอรหันต์หมดแล้ว จริงไหมล่ะ ไม่มีหรอก มันทำไม่ได้ กรรมใครกรรมมันถ้ามึงไปเพ่งคนอื่นได้ฮะไอ้ของคนอื่นได้มึงจะมีกองทัพไปทำหาอะไรก็เอาผ้าพวกนี้สิฮะไปเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเลย โน่นส่งไปอิสราเอลน่ะนำเงินเข้ามาไป สู้กับกัน <laughs> ไม่ต้องใช้อาวุธหรอกไปนั่งเพ่งให้เขาดูสิ ฮะ มันเป็นไปไม่ได้มันไม่เข้าใจหลักการของศาสนาด้วยซ้ำไป ฮะ ฌานเนี่ยเขาอาศัยความสงบสมาธิเนี่ยเพื่อให้เกิดวิปัสสนาด้วยสติปัญญาต่างหากที่จะไปตัดกระแสพวกนี้ เหมือนเราอาศัยเรือข้ามน้ำนี่แหละ จริงไหมเมื่อข้ามไปถึงฝั่งนั้นมึงจะแบกเรือไปด้วยแม่ เพราะฉะนั้นเราแค่อาศัยเฉยๆเป็นอาวุธเฉยๆสมาธิเนี่ยนิดหน่อยแค่ให้มีกำลังเป็นวิปัสสนาให้กำลังของสติงั้นจะเรียกมหาสติมหาปัญญาเหรอ จำไว้ทุกวันนี้ที่ฝึกอานาปานสติสติเห็นไหมเพื่ออบรมสติให้มีกำลัง ฮะ สติเตสังนิวารณัง สตินี่แหละจะกลายเป็นพุทธะกูจะบอกให้ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราเนี่ยอย่าไป หลงความคิดอย่าไปหลงทิฏฐิตัวเองนะให้เชื่อพระพุทธเจ้าฝึกอานาปานสติเนี่ยนะหาทาง ขวนขวายพ้นทุกข์ให้ตัวเองให้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะ หลวงตากล้าพูดเลย พลังจิตเนี่ยเขาไม่ได้อาศัยไปเพ่งคนอื่นไปเบียดเบียนคนอื่นอย่างนั้นมันไม่มีศีลมีธรรมหรอกเข้าใจไหมแล้วมันก็ทำไม่ได้ เขาอาศัยสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาเพื่อให้เกิดสติไม่ใช่อาศัยสมาธิเพื่อจะไปหาเงินหาทองไปเพ่งคนอื่นนะ ถ้ามันเพ่งได้เทวทัตเพ่งพระพุทธเจ้าแล้ว จริงไหมล่ะ เกลียดใครก็ไปเพ่งให้เขาตายอย่างนั้นเหรอ มีแต่คนโง่แหละจริงไหมสติปัญญาต่างหากนะ ฝึกสติฝึกสตินะ
นี่ได้ข่าวว่ามีเด็กอะไรนะ พูดธรรมะนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับศาสนาพุทธสักนิดหนึ่งเลยนะ คนก็ยังหลงนะ คนเราไม่มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจเลย ใครเขาพูดอะไรก็เชื่อ มันเป็นมาตั้งแต่โบราณแล้วล่ะนิสัยคนนะ สมัยก่อนไอ้พวกผีบุญเคยได้ยินไหม ผีกบฏผีบุญอะไรนะทั้งอยุธยาเนี่ยมีเยอะเลย บอกตัวเองเป็นพระศรีอานมาเกิดแล้วจะมากอบกู้ให้ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุขก็รวมพลเข้าไป ทำสงครามแย่งบ้านแย่งเมืองนะ ไอ้ concept นี้มีมาตลอดนะประเทศอื่นก็เป็น มันก็คล้ายพวกผีบุญนะก็หลอก อาศัยศรัทธาที่งมงาย ศรัทธาของคนที่ไม่รู้จักพระพุทธศาสนา เป็นเหยื่อพวกนี้กลายเป็นเหยื่อ นะ ก็เป็นเครื่องมือให้เขา เนี่ยชาวพุทธจริงๆนะร่อแร่เต็มทีแล้วนะ ที่พวกเรามาเรียนเนี่ยหลวงพ่อ พอใจนะ ยินดีด้วยที่มาเรียนกรรมฐาน ฝึก เราภาวนาเพื่อลดละกิเลสไม่ใช่เพื่อ นะจะแบบเทวดาส่งมาเกิดอะไรเงี้ยไร้สาระที่สุดเลย เกิดเป็นอะไรพยงนาคพญานาคอะไรเงี้ย เป็นพระอนาคาบ้าอะไรมาเกิดในโลกมนุษย์นะไม่มีความรู้สักนิดหนึ่งสักจุดหนึ่งนะเพี้ยนหมดเลย คนก็โอ้ยสาธุสาธุกราบไหว้มีเงินมีทองทูลหัวให้ นี่เป็นความอ่อนแออย่างยิ่งนะของชาวพุทธคือไม่ได้ศึกษาศาสนาพุทธ
ท่านจะนิ่มนวล
อืม
ท่านสุภาพ
ครับ
มาก
อาจจะ
นิ่มนวลมาก
สุภาพคมบาดมาก
ใช่แต่ลึกชัดคมคมชัดลึก
ฮะ อ่า ใช่ใช่ครับแต่งั้นถ้าผมจะถามหลวงพ่อว่าเรื่องนี้ถ้าจะให้จบเร็วๆหลวงพ่อจะเตือนยังไงดีฮะเพราะว่าถ้าเกิด1 ปี2 ปี7 ปีนี่ผมว่าคนไม่ happy ฮะหลวงพ่อยังนานเป็น
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ตามที่พุทธเจ้าตรัสว่า
ครับ
เมื่อมวลชนสานุศิษย์ ห้อมล้อมปักหมุดเชื่อไปเยอะเนี่ยถ้าเข้าไปจัดการพวกพระ ปีลมหายตายจาก เรากลายเป็นเรื่องทำบาปในการแก้ปัญหา เพราะนั้นต้องรอการเวลาแต่ขณะที่รอการเวลาก็ค่อยๆสลายมวลชน ทำความเข้าใจให้มวลชนเริ่มเข้าใจว่าตรงนี้ถูกตรงนี้ผิดตรงนั้นตรงนั้น เอาละถึงเขาเชื่อมาเนี่ย ถึงคุณต้องรอดูระยะผลที่ว่าคุณว่าคุณได้ผลเนี่ย
อืม
ผลเป็นอมตะหรือผลอนิจจังชั่วคู่ชั่วยาม
ครับ
เดี๋ยวเดียวก็ไป ต้องขอให้มันพิสูจน์ว่ามันเป็นอมตะไหม ความพ้นทุกข์เนี่ยได้เกิดกับคุณแบบชัดเจนไหมโลภโกรธหลงเนี่ยละลงมากไหม ขอ สัมภาษณ์ถามแล้วที่มีจุดไหนที่จะจี้ให้เขา
อืม
โอ้วันนี้มันหลุดชั่วคราวมันหินทับหญ้า
อืม แต่ว่าจะ
มันยังไม่ถอนรากถอนโคน
ฮะแต่ว่าเวลาพูดแบบนี้นะหลวงพ่อนะมันก็เหมือนกับว่า อันนี้ผมพูดผิดไหมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าตอนที่หลวงพ่อพูดแบบนี้แปลว่าหลวงพ่อพูดเนี่ยถูก อีกข้างหนึ่งไม่ถูก
แน่นอน
อย่างนี้หรือเปล่า
เขาก็ฟังว่าเราไม่เห็นจริงฟังความข้างเดียวไม่ได้มาพิสูจน์เหมือนเขา
อืม
ไอเนี่ยเรื่องพันนี้มันเป็นมานานแล้วไปดูไปตรวจสอบนิกรยันตระพุทโธเนี่ย ไม่มีใครเลยที่จะพูดว่ายันตระนี้มาผิดทาง ล้วนแต่บอกถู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 กในบรรดาสานุศิษย์ถูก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  แต่สมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระญาณสังวร ท่านรู้ธรรมวินัยดี ท่านก็บอกไม่ถูก
อืม
ถึงกันไล่ออกจากคณะสงฆ์ เนี่ย แต่แล้วนะ
ครับ
พอสมเด็จพระสังฆราชบารมี บารมีเรียกว่าเหนือกว่ากันนะ
อืม
ท่านฟันโชะ ว่าไม่ถูก พวกสานุศิษย์ก็ชักจะเชื่อยะสมเด็จพระญาณสังวรดีหรือจะเชื่อยันตะดี
อืม
เห็นไหมมันเกิดนั่นละ
อ๋อ มีการคานกันแล้ว
มีคานกันแล้ว
นะฮะ
แล้วก็เริ่มมองเห็นบารมีสมเด็จพระญาณสังวรเป็นพระที่น่ากราบไหว้ที่สุด
อืม
มาเข้าไปรับรางวัลอะไรจากท่าน
อืม
ท่านเป็นพระองค์แรก
นะ
ที่ถวายให้1 ล้าน
อ๋อ นะฮะ
คนก็วิจารณ์ใหญ่เลยพระพยอมมหานิกาย
อืมอืม ฮะ
ทำไมสมเด็จพระสังฆราชธรรมยุทธ์
คือธรรมยุทธ์กับนิมหานิกายนี่ถือว่า ไม่น่าเกี่ยวข้องกันได้ว่าพระ
ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่แต่ทำไมถวายพระพยอมตั้งล้านหนึ่ง
อืม
แล้วเราเข้าไปรับเนี่ย ท่านก็พูดน้อยๆนิ่มๆพระทำประโยชน์
ครับ
ช่วยเหลือสังคม ได้ช่วยพระด้วยนะ
อืม
เนี่ยพูดดีมาก
อืม เพราะฉะนั้นไม่เกิดจะไม่เกี่ยวกับนิกายละ
ตรั สดีมากเลย
ครับ
เราฟังเราชื่นใจ
ทีนี้พอที่ผมกลับมาถามเรื่องนี้ไม่ใช่อะไรฮะ บางทีแบบพอหลวงพ่อพูดใช่ไหม อาจจะคนอาจจะฟังด้วยน้ำหนักหนึ่งในสไตล์ของหลวงพ่อพอมีพระหลายๆรูปออกมาอธิบายมากขึ้นเนี่ย
ใช่
คราวนี้
นี่แหละตัวนี้แหละ
เริ่ ม อืม
คือตัวที่จะทำให้จัดการง่ายขึ้น แต่ถ้าไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์ดิ
อืม ครับ
เหลือแต่ฝ่ายเขาถูกเชียร์
ครับ
ไอ้ฝ่ายที่ค้านไม่มี ให้เหตุให้ผลไม่มี
ครับ
พวกนั้นปักหมุดเลย
อืม
ถอนยังไงก็ไม่หลุด หัวชนขวา
อ่ะผมถามแบบหาเรื่องหลวงพ่อนิดหนึ่งแล้วกัน มีโอกาสไหมฮะ ในสิ่งที่น้องไนท์พูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงแล้วมีโอกาสเกิดขึ้นทางฝั่งนั้นจริงด้วยไม่ใช่แบบที่หลวงพ่อพูด
จริงอ่ะต้องตอบว่าจริงแบบน้องไนท์แต่ไม่จริงธรรมสัจจะของพุทธเจ้า
อื
ไม่จริงของเจ้า
ม ครับ ใช้เราใช้ข้อนี้ดีกว่าหลวงพ่อครับโดยหลัก กาลามสูตร ใช้ได้ไหมฮะกับกรณีนี้
ก็ ตรงกับข้อไหนบ้างอ่ะ
ครับ
พอเขาเล่าลือ อย่าเชื่อว่าเขาเล่าลือกันกระชอนไปหมด สอง คู่พูดน่าเชื่อถือ เพราะมีคำพูดอะไรดี ถึงน่าเชื่อถือก็ยังเพิ่งรีบรับนับถือ
อืม
นี่พระเจ้าก็สอนอย่างนี้ในกาลามสูตร ถึงน้องไนท์จะอ้าง ว่ามีมาในพระไตรปิฎก ในพระไตรปิฎกก็ยังพระเจ้าอย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเชื่อทุกคำทุกตอนในมีพระไตรปิฎก
อืม
ต้องพิสูจน์ความจริงก่อน
อืม เพราะฉะนั้นเขาหลากหลายข้อเลย
โอ้ยเข้าเยอะเลย
<laughs> เขาหลากหลาย อื
แล้วใครที่เรียกน้องไนท์เป็นอาจารย์นะ
ม
ก็อย่าเชื่อแม้แต่อาจารย์
เออเออแปลกนะมีคนถามเหมือนีกันใช่ใช่
ม ข้อหนึ่งด้วย มีข้อหนึ่งพูดว่าอย่าเชื่อแม้ว่าผู้นั้นเป็นครูบาอาจารย์ของเรา